สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้ บ่าวหน่องอยู่ วัดบ้านหนองยางครับมื้อนี้บ่าวหน่องสิมา ตามเลขไอ้ไข่ครับผม งวดที่แล้วครับผม เลขเขาครับศูนย์เก้าเลขถูกที่บ่าวหน่องจุด นะครับเนาะ สาธุสาธุเด้อไอ้ไข่เอ้ยมื้อนี้ สิมาขอโชคต่องวด งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกห้า ขอให้ไอ้ไข่วัดบ้านหนองยาง มอบโชคให้ ทุกคนที่เขามาเบิง นำเนเด้อสาธุสาธุสาธุ ครับ ไข่วัดบ้านหนองยางครับ งวดที่แล้วครับศูนย์เก้าครับศูนย์เก้าเลขถูกบ่าวหนองจุดเนาะครับเนาะ สาธุสาธุสาธุมื้อนี้บ่าวหนองสิมาตามต่อครับงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกห้าครับผม จังใดก็ขอให้ ไอ้ไข่มอบโชคให้สุผู้สุคนที่เขาเข้ามาเบิ่งแน่ๆเด้อ สาธุสาธุสาธุ ไอ้ไข่วัดบ้านหนองยาง มื้อนี้บ่าวหนองสิมา ขอโชคตามต่อครับผม งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกห้า ขอให้ไอ้ไข่มอบโชคให้ทุกคนที่เขามาเบิ่งนำนี้นะครับ งวดที่แล้วครับเลขเขาศูนย์เก้าครับ ได้รับโชคกันไป หลายคนครับผมผู้ใดเขามาเบิ่งผู้ใดเขามีจิตศรัทธาเพิ่นก็ได้รับโชคไปครับผม งวดนี้ครับบ่าวหนองสิมาจุดธูปแล้วก็สิมาจับลูกปิงปองอีกนะครับขอให้ไอ้ไข่วัดบ้านหนองยางมอบโชคให้ทุกคนเขามาเบิ่งนำเด้อสาธุสาธุสาธุ อิติอิติกุมาละไข่เจดีจะมหาเถโลลาภะลาภาพระวันตุเมสาธุ สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้บ่าวหน่องอยู่ วัดบ้านหนองยางครับ มื้อนี้บ่าวหน่องสิมาตามต่อครับ ไอ้ไข่ วัดบ้านหนองยางครับ งวดที่แล้วครับ เข้าศูนย์เก้าครับเลขถูก ไอ้ไข่วัดบ้านหนองยางให้โชคครับผมก็รับโชคกันไปนะครับเนาะงวดวันวันที่สิบโอ้งวดวันวันที่สองพฤษภาวังหัน เดี๋ยวบ่าวหน่องสิมาตามต่อครับผมงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกห้า บ่ฮู้ครับว่ามื้อนี้เลขธูปสิเป็นตัวใด เดี๋ยวเฮามาลุ้น มานี่นำกันครับ ศรัทธามีบารมีเกิดครับผมผู้ใดเขามาเบิงก็ขอให้มารับโชคไปนำกันครับ บ่าวหน่องกะ เป็นหน้าที่ หาตัวเลข มาให้ ทุกคนครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ความศรัทธาครับ มาเดี๋ยวเฮามา ไหว้ไอ้ไข่นำกัน แล้วก็ บ่าวหน่องก็สิจับลูกบอลนำแล้วก็จุดธูปนำ มาไปเบิ่งนำกันเลยครับว่ามื้อนี้ ลูกบอลสิเป็นตัวใด ลูกเลขธูปสิเป็นตัวใด เดี๋ยวเฮามารับโชคไปนำกันครับผม สาธุสาธุสาธุ ขอให้ไอ้ไข่วัดบ้านหนองยางมอบโชคให้ทุกคนที่เขามาเบิง ให้เขาถูกรางวัลเขามีเงินใช้ให้เขามีเงินใช้ตลอดปีและก็ตลอดไปผู้ใดเขามาเบิงผู้ใดเขาศรัทธาก็ขอให้เขาได้รับโชคไปนำกันเลยครับสาธุสาธุสาธุ แล้วมาลุ้นเลขปิงปองนำกันครับว่ามื้อนี้ เลขปิงปองสิเป็นตัวใดเนาะครับเนาะ สาธุสาธุเด้อไข่เด้อสาธุ ปิงปองลูกแรกครับผม หมายเลขสี่ครับ หมายเลขสี่ เดี๋ยวมาลุ้นตัวที่สองตัวที่สามครับผม สาธุสาธุขอให้ผู้ใดเขามาเบิ่งก็ขอให้เขาได้รับโชคได้ไข่เด้อสาธุสาธุสาธุ ลูกที่สองครับผม หมายเลขหนึ่งครับ หมายเลขหนึ่ง สี่หนึ่ง สี่หนึ่งครับ เดี๋ยวมาเบิ่งลูกที่สามครับ สาธุสาธุสาธุ ลูกที่สามครับ หมายเลขเจ็ดครับผม สี่หนึ่งเจ็ดครับ สี่หนึ่งเจ็ด เลขปิงปองไอ้ไข่วัดบ้านหนองยางครับผมงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกห้าครับผม สี่หนึ่งเจ็ด ผู้ใดเขามาเบิ่งก็ขอให้รับโชคไปนำกันนะครับเดี๋ยวเราไป เบิ่งเลขธูปนำกันครับว่ามื้อนี้ เลขธูปสิเป็นตัวใดนะครับเนาะไปเอาไปลุ้นเลขธูปนำกันครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ไอ้ไข่วัดบ้านหนองยางมื้อนี้บ่าวหน่องสิจุดธูป เลขธูปงวดนี้ สามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกห้า ขอให้ไอ้ไข่วัดบ้านหนองยางมอบโชคให้สุผู้สุคนที่เขามาเบิ่งนำเลยนะครับ ผู้ใดเขามาเบิ่งก็ขอให้เพิ่นได้รับโชค งวดที่แล้วครับ เข่าศูนย์เก้าครับ มางวดนี้ครับตามต่อครับผม สาธุสาธุสาธุ สาธุขอให้ไอ้ไข่วัดบ้านหนองยางดลบันดาลโชคลาภให้สุผู้สุคนที่เขาศรัทธาที่เขาเขามาเบิงขอให้ได้รับโชคไปนำกันงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกห้าสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวมารับโชคนำกันครับผมธูปดอกนี้ครับงวดที่แล้วครับเขาศูนย์เก้าครับเดี๋ยวมาเบิ่งงวดนี้ครับสิเขาตัวใด เดี๋ยวเรามาลุ้นเลขถูกนำกันครับ ว่าสิเข้าตัวใดเลขบอลบ่าวหน่องจับได้สี่หนึ่งเจ็ดครับผมสี่หนึ่งเจ็ดเดี๋ยวมาลุ้นเลขถูกครับมื้อนี้ มามาลุ้นนำกันครับ งวดนี้ขอให้ไอ้ไข่มอบโชคให้สุผู้สุคนที่เขาเข้ามาเบิง นั่นเลยนะครับเด้อให้เขาได้จับเงินแสนให้เขาได้จับเงินหมื่น ยังบ่ได้เงินแสนก็ให้ได้จับเงินหมื่นกันสุดผู้สุคนทั่วหน้าทั่วตาเด้อไข่เด้อ งวดที่แล้วก็เขาศูนย์เก้าครับผม สาธุสาธุสาธุผู้ใดเขามาเบิ่งก็ให้เขาได้รับโชค เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวแรกตัวที่สองตัวที่สามกันครับ สิเป็นตัวใดเนาะ สาธุสาธุสาธุ เลขธูป ตัวแรกครับผมหมายเลขศูนย์ครับ หมายเลขศูนย์ สาธุสาธุสาธุงวดที่แล้วครับเลขธูปเขาศูนย์เก้าครับ งวดที่แล้วเลขธูปเขาศูนย์เก้าผู้ใดเขามาเบิง คนนั้นก็จะจำได้ครับ คันบ่อันนี้ก็ ย้อนหลังไปเบิ่งคลิปบ่าวหนองก็ได้นะครับเนาะคันผู้ใดบ่เชื่อ สาธุสาธุสาธุงวดวันที่สิบหกพฤษภาหกห้าครับผม เลขธูปตัวแรกครับผมหมายเลขศูนย์ครับผมเดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวที่สองตัวที่สามครับผม สาธุสาธุสาธุ เลขธูป ตัวที่สองครับผม หมายเลข หนึ่งครับผม เลขธูปตัวที่สองหมายเลขหนึ่งครับ สาธุสาธุสาธุได้ใครเด้อศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง มาแน่นะครับ เลขนี้งวดนี้อาจจะมีศูนย์อีกก็ได้ นะครับเนาะ นี่ก็มาลองเบิ่งครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปตัวที่สามครับผมสาธุสาธุสาธุเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมนำนะครับเนาะบ่าวหนองมีหยังบ่าวหนองก็อยากมาถ่ายทอดให้ทุกคนได้เบิ่งได้ฟังครับผม ศูนย์หนึ่งครับผมศูนย์หนึ่งหรือศูนย์เจ็ดก็ได้ครับผม สาธุสาธุสาธุไอ้ไข่วัดบ้านหนองยางมอบโชคให้สุผู้สุคนล่ะเขามาเบิ่งเอาเด้อสาธุสาธุสาธุเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวที่สามครับผม ท้าวเวสสุวรรณครับผม ท้าวเวสสุวรรณวัดบ้านหนองยางครับผม สาธุสาธุสาธุเด้อปู่เด้อปู่ท้าวเวสสุวรรณขอให้ลูกหลานได้ รับโชคผู้ใดเขามาเบิ่งก็ขอให้เขาได้รับโชค ให้เขามีเงินใส่เด้อปู่เด้อสาธุสาธุงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกห้า สาธุสาธุสาธุท้าวเวสสุวรรณ วัดบ้านหนองยางครับผม สาธุสาธุเด้อปู่เด้อผู้ใดเขามาเบิ่งก็ให้เขาโชคดีครับผม สาธุสาธุ มาเบิ่งเลขธูปตัวที่สามกันครับผม หัวมาแล้วครับหัวม่นมาเลย สิเป็นตัวใดน้อนี่เนาะ สิเป็นศูนย์บ่ หรือสิเป็นหนึ่งเอ้ยศูนย์หนึ่งศูนย์บ่ หรือสิเป็นศูนย์ เจ็ดศูนย์บ่ เบิ่งดีๆครับผม เลขธูปขยับครับเลขธูปขยับ เบิ่งดีๆครับเบิ่งดีๆสังเกตเบิ่งดีๆครับ เลขธูปค่อยๆขยับครับผม สาธุสาธุสาธุได้ไข่เด้อเอาเอาครับ เลขธูปขยับครับเลขธูปหมุนครับธูปหมุน สาธุสาธุสาธุผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอให้ได้รับโชคไปนำกันนะครับงวดวันที่ สิบหกพฤษภาคมหกห้าครับผม เอา ธูปธูปหมุนครับธูปหมุน เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ บ่แน่ได้อครับ ตัวที่สามที่เป็นตัวใด เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมสาธุสาธุสาธุ ศรัทธามีบารมีเกิดครับผม ไอ้ไข่วัดบ้านหนองยางครับ อืม อ้าวธูปเอียงขนาดเลยครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปตัวที่สามกันครับว่า เลขธูปมื้อนี้สิเป็นตัวใดเนาะ สาธุสาธุสาธุ เบิ่งไปนำฟังบ่าวหนองจมไปนำครับผม งวดที่แล้วครับเลขเข้า ศูนย์เก้าครับผม อย่าบอกได้ว่าสิเป็น เลขเก้าอีก กับบ่แน่ได้ครับเลขหมุนเลขหันแบบนี้ หันนี่หันหยัง หันเลขบ่ เดี๋ยวมาเบิ่งให้จบครับ ดูจบแล้วทุกคนจะพบโชคครับผม สาธุสาธุสาธุ บ่าวหนองกะ ขอ อวยพรให้ทุกคน ได้รับโชคครับผม ผู้ใดเข้ามาเบิ่งผู้ใดศรัทธา เอาโชคไปครับผม เอาเบิ่งกันให้สุดเด้อครับ เบิ่งกันให้สุดเบิ่งกันให้จบ คลิปนี้ยาวอยู่ครับ ฟังบ่าวหนองจมไปนำ เบิ่งเลขถูกไปนำครับผม ขันพลาด แม้แต่นาทีเดียวนี้ เพื่อเพื่อบ่าวหนองลงเลขไว้ให้นี่ พลาดเลยเด้ สาธุสาธุสาธุไอ้ไข่วัดบ้านหนองยางครับผม อ้าวเลขคือมา คือมาคือโตเก่าแถวบ้านนี้ บ่แน่เด้ครับ กลับเลข เลขหมุนเลขหัน อาจสิหันแบบ ใดก็บ่ฮู้ล่ะครับ แต่อย่าประมาทเก้ากับหกครับผมแล้วก็หนึ่งกับเจ็ดนี่ อย่าประมาทเด้อครับเด้อ อิหยังก็เกิดขึ้นได้เด้อครับ อาจสิ เป็นจังใดก็ได้เดี๋ยวเบิ่งให้จบครับดูจบแล้ว ทุกคนจะพบโชคครับผม งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกห้า สามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง มารับโชคไปนำกันนะครับเด้อไอ้ไข่วัดบ้านหนองยางครับผม อ่ะ ธูปหันครับ ธูปหันนี่คันเป็นความเชื่อบ่าวหนองก็คือ เพิ่นให้หันเลขแล้วนะมาแล้วครับชัดเจน ศูนย์หนึ่งเก้า หรือ ศูนย์เจ็ดเก้า หรือสิเป็น ศูนย์หนึ่งหกหรือสิเป็นศูนย์เจ็ดหกก็ได้ครับผม สาธุสาธุสาธุไอ้ไข่วัดบ้านหนองยางมอบโชคให้แล้วครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอให้ทุกคนได้รับโชคครับผมงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกห้า สาธุสาธุสาธุ